ขอโทษนะครับ
ยืนกับพื้นครับอย่ายืนบนรองเท้า
เท้าไม่ได้ถอด
พี่แบมถ่ายไม่ได้มันก็เลย
วัดกระจาย คิดว่า
ต่อนนี้ไปตั้งใจสมาทานศีล ก่อนที่จะสมาทานศีล หลวงพ่อจะ อธิบายคุณค่าหรือประโยชน์ของศีลให้กับคณะสัตยาญาติโยมได้ฟัง พอสังเขป เพราะว่า อย่างพวกเราท่านทั้งหลายจะมีศาสนพิธีไหนก็ตาม เกี่ยวกับพุทธศาสนาจะเป็นงานมงคลอย่างวันนี้เรางานมงคล และว่างานอวมงคลก็คืองาน ที่งานศพอย่างนี้นะแต่พวกเราพอเข้ามาแล้วก็มีการไหว้พระ อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโน จากนั้นก็ อาราธนาศีลอย่างวันนี้แหละ แต่ทำไม พุทธศาสนาหรือบรรพบุรุษของพวกเรา จึงได้ ให้แนะนำการ ไหว้พระและก็สมาทานศีลก่อนจะทำพิธีกรรมพิธีการอย่างอื่น เพราะว่า ก่อนที่พวกเราจะทำพิธีกรรมพิธีการต่อไป เราก็ควรจะสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีลนะ ศีลก็คือรักษากายวาจา กายก็คือการกระทำวาจาก็คือคำพูด อยู่ในความเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะได้ถวาย ทำบุญทำทานอย่างวันนี้ละเจตนาของเราก็คืออยากจะ ทำบุญเกี่ยวกับ ประตูหรือเพราะว่าประตูพระเจดีย์ขององค์หลวงตาหรือประตูพระวิหารของหลวงตาหรือเกี่ยวกับ เจดีย์ขององค์หลวงตามหาบัว เพราะนั้นพวกเรา ก่อนที่เราจะทำจุดนั้นเราก็ได้ ทำการไหว้พระสมาทานศีลก่อนคือรักษากายวาจาให้เรียบร้อยเสียก่อน เหมือนกับเราจะรับ ของที่มีคุณค่าหรือว่าบุญกุศลที่มีคุณค่าที่เราจะทำไปเนี่ย เราก็ต้องล้างภาชนะของเรา ล้างพานล้างภาชนะของเราปูด้วยกำมะหยี่เพื่อจะรับเพชรนิลจินดา นี้ก็เหมือนกันพวกเราจะรับบุญกุศลในจุดนั้น เราก็ควรจะชำระกายวาจาของเราให้เรียบร้อยซะก่อน กายวาจาก็อย่างที่พวกเราจะรับศีลเนี่ยนะ ข้อที่หนึ่งพวกเราไม่คิดฆ่ากัน ข้อที่สองพวกเราไม่คิดขโมยกัน ข้อที่สามพวกเราจะเคารพในสิทธิสามีภรรยาซึ่งกันและกัน ข้อที่สี่เราจะไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงกันข้อที่ห้าเราจะไม่ ดื่มสุราเมลัย ให้ขาดสติ สรุปแล้วก็คือพวกเราจะรับศีลคือศีลห้า ที่พวกเราจะสมาทาน แต่ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อให้ศีลนะศรัทธาญาติโยมเนาะพวกเราสมาทาน ว่าตามสมาทาน ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคำว่าสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้า เนี่ย เพื่อสำรวมกายวาจากายก็คือการกระทำ วาจาก็คือคำพูดข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณีข้าพเจ้าไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขา ในขณะที่เราจะทำบุญทำทานอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เพราะนั้นจึงมีการไหว้พระแล้วก็ขอสมาทานศีล เป็นการสำรวมกายวาจา ของพวกเรา ให้เรียบร้อยเพื่อจะรองรับ บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ต่อไป ต่อนนี้ไป อาตมาจะเป็นผู้พานำสมาทาน ศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระมาทิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภกสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย
วิปติปฏิภาธัมมสวนกาโรอายัมภทันตา
การ สมันตาเนี่ยเป็นการเชื้อเชิญ เทวดา อินพรหมครุฑนาค สิ่งที่กายสิทธิ์ทั้งหลายในโลกจักรวาล ให้มาร่วมฟังพระปริตมงคลเพื่อเป็นพระคาถาของพระพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสไว้ต่างกลัมต่างวาระ เพราะนั้น แต่ หลวงพ่อไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะ เวลาเขาอาราธนาพระปริตจบแล้วนะเขาขออาราธนาเชิญเทวดามาร่วมฟัง หลวงพ่อก็เลยมาเมืองไทยก็เลยเอ๊ะใช่ ตามไม่จริง งานอย่างนี้นะเป็นงานของเจ้าภาพใช่ไหมล่ะ เมื่อเชิญ มวลมนุษย์มาแล้วพวกเพื่อนมาแล้ว เจ้าภาพก็ต้องเชิญเทวดามาด้วยใช่ไหมมาฟังร่วมกันใช่ไหม ไม่ใช่ว่าให้แขกเชิญแขกหลวงพ่อเนี่ยเป็นแขกเป็นพระแล้วมาหาเชิญแขกใช่ไหมล่ะ ไม่น่าจะถูกหลวงพ่อว่านะ แต่ทุกวันนี้ ไปในสถานที่ต่างๆพอญาติโยมอาราธนาพระปริตจบแล้วนะ ญาติโยมกับอาราธนาเชิญเทวดาไม่ได้ใช่ไหมมันยาวใช่ไหมล่ะ ก็เลยให้เป็นหน้าที่ของพระ พระก็เลยเป็นผู้เชิญ เชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมล่ะแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อว่าไม่น่าจะถูกนะเพราะเราพระนี่ก็เป็นแขกใช่ไหมล่ะ แขกเชิญแขกไม่ใช่เรื่องใช่ไหมต้องเจ้าภาพเป็นผู้เชิญมันจึงจะถูกใช่ไหม เพราะนั้นหลวงพ่อจึงให้ เจ้าภาพเป็นผู้เชิญอย่างวันนี้แหละนะ ตอนนี้ไป ฟังพระปริตตมงคลนะทีนี้นะพระสงฆ์จะเจริญพระพุทธมนต์ <coughs> หันนมายังโมท
มิ
ต่อนนี้ไป หลวงพ่อในนามคณะสงฆ์จะเป็นผู้ชักผ้าบังสกุลนะทีนี้นะ ให้ศรัทธาญาติโยม <coughs> เดี๋ยวหลวงพ่อจะกล่าวอะไรฟังสักเล็กน้อยนะ เพราะว่า พวกเราถือว่าวันนี้เป็นวันมงคลมหามงคลยิ่งได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล ที่ วันนี้เป็นวันที่ 20 สิงหาคมพุทธศักราช 2563 วันนี้คณะสงฆ์และคณะสัตยาญาติโยม มีคุณเยาวภาลิ้มสวัสดิ์วงศ์ ที่เป็นเจ้าของโชว์รูมมิตซูนิวตัน มีลูกชาย ที่เป็นผู้จัดการ คุณปรเมศลิ้มสวัสดิ์วงศ์ เนื่องในงานถวายผ้าป่า เพื่อสร้างประตูพระวิหารและก็พระมหาเจดีย์องค์หลวงตามหาบัว วัดป่าบ้านตาด ที่หลวงพ่อได้เองได้ลงมาเมื่อคราวก่อนครั้งก่อนก็ได้พบกับคุณโยม ที่บ้านของคุณไพจิตรนะ พร้อมกับคณะ แล้วคุณไพจิตรก็ได้ ถวายปัจจัยก็ได้พูดปรารภกันผมหลวงพ่อก็ว่า เจดีย์ของหลวงตาเนี่ย เราเซ็นสัญญามาตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน 60แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปี63แปลว่า3ปี แปลว่าสิ้นสุดสัญญาเมื่อวันที่17มิถุนา63แต่เจดีย์ก็ยังไม่แล้วเสร็จ เพราะอย่างในรายละเอียดยังมีอยู่ เพราะนั้นการก่อสร้างเจดีย์ของหลวงตาก็ยัง พวกเราท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบ หลวงพ่อก็ได้มาบอกกล่าวว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่คณะกรรมการ ได้ตัดออกมาตัดงบออกมา เพราะว่าเงินจตุปัจจัยเนี่ยมันยังขาดไม่พอนะหลวงพ่อเองก็ได้รับในจุดนั้น ได้รับในจุดนั้นมาพิจารณาและก็บอกคณะสัตยาญาติโยม ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาขององค์หลวงตาให้ช่วยๆกัน คนละไม้คนละมือก็ได้รับการ ร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดียิ่งนะ ก็ได้พูดเกี่ยวกับประตูพระวิหาร ประตูพระเจดีย์4ช่อง เพราะเจดีย์มัน มีอยู่4ทางประตูเข้ามา และก็ประตูพระวิหารอีก3รวมแล้วเป็น7ประตูนะ แต่กะกันไว้คณะกรรมการก็ว่าประมาณประตูละ500,000นะ แต่ละบาน จากนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็ได้รวบรวมกัน มาลุมมาตุ้มหลายอย่างและก็พร้อมกันอีก มีโคมไฟ ก็คือต่อมารู้สึกว่ามีเจ้าภาพนะ แล้วก็มี กล้องวงจรปิด แล้วก็มีบุษบก บุษบกก็คือที่บรรจุอธิธาตุขององค์หลวงตา แล้วก็มีถนนรอบพระเจดีย์ มีสะพาน แล้วก็มี ห้องน้ำ102ห้อง ก็คิดเป็นว่าเป็นเงินออกมาก็มากพอสมควรศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แต่ยังมีของแถมอีกนะข่าวนี้นะ ของแถมอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในเมื่อเราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ของหลวงตา เมื่อเข้าไปที่แรกก็จะไปเจอพิพิธภัณฑ์ก่อน เมื่อไปเจอพิพิธภัณฑ์เราก็เข้าไปสู่วิหาร และจากนั้นก็ขึ้นไปกราบพระเจดีย์ขององค์หลวงตา ออกจากพระเจดีย์หลวงตาไปกราบจิตตาคารนะ แต่ในคณะกรรมการอย่างหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อเห็นว่า เมื่อเราจะเข้าไปกราบพิพิธภัณฑ์ควรจะมีรูปองค์หลวงตา นั่งอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์ เพื่อจะให้คนได้กราบได้ไหว้เพราะได้รู้ว่าอันนี้คือพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตามหาบัว ถ้าหากว่าเราไม่มีรูปอะไรขึ้นมาในจุดนั้นก็ดูแล้วก็มันก็เหมือนกับ ว่างเปล่านะก็เลยคณะกรรมการก็เลยคิดขึ้นมาอีกอันนี้คือส่วนเกินแล้วทีนี้ ส่วนเกินที่พวกเราจะต้อง ได้คิดขึ้นมา เหมือนลักษณะพิพิธภัณฑ์ก็ต้องมี องค์หลวงตาเนี่ยนั่ง แต่นั่งจะนั่งลักษณะยังไงหลวงพ่อออกความคิดเห็นว่า หลวงตาถ้าว่าท่านจะพูดจริงจังอะไร โฉงชางเด็ดเดียวนะหลวงตาท่านจะนั่ง สันเข่าข้างหนึ่งเหมือนกับหลวงพ่อคุณเอกลักษณ์อย่างนั้นแหละ นั่งหลวงพ่อคุณนั่งยองยองนั่งยองยองใช่ไหม องค์หลวงตาเนี่ยนั่ง ตักปุกเข่าด้านหนึ่ง พอนั่งปุกเข่าด้านหนึ่งท่านจะชี้นิ้วอย่างนี้ นั่งชี้นิ้วอย่างนี้ แปลว่าความเด็ดเดี่ยวของท่านหลวงพ่อก็ น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของท่านก็เลยจะทำลักษณะอย่างนั้นแหละแล้วก็มีแท่นของท่านที่ท่านนั่ง องค์ของท่านก็เป็นหินนะจะให้ใหญ่เท่าสามองค์ของท่านนะ คือถ้าว่ารูปเหมือนเนี่ยถ้าว่าทำเล็กๆนะเหมือนกับองค์ท่านเนี่ยจะเล็กมากเหมือนกับเด็กเลยท่านนี่ เพราะนั้นจะทำให้สามเท่าขององค์ท่าน แล้วก็เป็นขึ้นไปนั่งอยู่ก้อนหิน สูงพอประมาณก็คณะกรรมการได้ไปตรวจตราดูแล้วล่ะลงมติกันแล้วนะ แต่คิดว่าคงจะทำเป็นรูปปั้นหิน ชี้นิ้ว อย่างนี้ แล้วก็มีข้างล่างมีข้อความมีสามข้อความนะฟังนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ข้อความของหลวงตาเนี่ย หลวงตาบอกว่าเกิดมาชาตินี้เราพอแล้วจะเพิ่มอีกเมื่อไหร่ จะลดก็ไม่ได้เราพอดีเกิดมาชาตินี้เราพอแล้ว บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองบอกว่าเกิดมาชาตินี้เราแม้ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ ทั้ง คดีโลกและคดีธรรม เราช่วยสงเคราะห์เกิดมาชาตินี้เราช่วยสงเคราะห์โลก ช่าง วัตถุทางโรงพยาบาลโรงเรียน แล้วก็หาทองคำเข้าคลังหลวงให้กับประเทศชาติเราสุดความสามารถของเราเกิดมาชาตินี้เราช่วยโลก บรรทัดที่สองนะ แต่บรรทัดที่สามลงไปว่าเกิดมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกเป็นอนันตกาล แปลว่ามีสามเวอร์สั้นมีสามแถวนะที่บรรจิต ที่ รูปเหมือนของหลวงตานะเดี๋ยวนี้กำลังออกแบบอยู่นะลูกหลานนะถ้าว่าลูกหลานผู้ใดเห็นด้วยกับ รูปเหมือนของหลวงตาตัวนี้ออกทุนมาช่วยกันนะลูกหลานเนอะ แต่ว่าแกะหินมันก็ต้องหลายเงินเหมือนกันนะไม่ใช่แกะกล้วยใช่ไหมล่ะ แกะหินก็คงจะหลายเงินเหมือนกันนะแต่กะไว้ก็คงจะหลายเงินพอสมควรเพราะองค์ใหญ่นะ อันนี้ก็มันนอกจากสัญญาแหละท่าน เพราะงานนอกจากสัญญามีหลายอย่างลูกหลาน เพราะฉะนั้นจตุปัจจัยของหลวงตาเนี่ย ถ้าจะพูดไปอีกว่าปัจจัยยังขาดมากไหมท่าน เราก็คงไม่ควรจะตอบว่ามากนะ มันพอแล้วยังท่าน ก็ไม่ควรจะตอบว่าพอ เพราะว่าเจดีย์มันยังไม่แล้วเสร็จนะจะไปพอได้ยังไงใช่ไหม บางที่ก็โดดโผล่มาที่กันนี้โผล่มา ถ้าว่าจะตุปัจจัยของศรัทธาญาติโยมที่มาถวายในก่อนนั้นนะจุดไหนที่มันมี มันโผล่มาขึ้นมามีความจำเป็น จะต้องได้ใช้มันก็ต้องได้ใช้ปลูกต้นไม้บังภูมิทัศน์บัง ตกแต่งสระน้ำรอบๆพระเจดีย์บ้างมันมีหลายบังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจตุปัจจัยของศรัทธาญาติโยมลูกหลานที่มาร่วมสมทบในวันนี้ก็หลวงพ่อจะให้ เข้าบัญชีเจดีย์ของหลวงตา เพื่อจะให้แล้วเสร็จอย่างที่พวกเราคณะศรัทธาญาติโยมไปเห็นนะ ยอดเจดีย์ของหลวงตาที่ยกยอดฉัตรเมื่อวันที่12สิงหา ไปเห็นนั่นเหลืองอลามทั้งหมดนะ ถ้าอาตมาเองที่เป็นฝ่ายพระสงฆ์ก็บอกว่าถ้าหากว่าเราพวกเรา ไม่ได้เคลือบยอดพระเจดีย์หลวงตานะ พวกเราก็คงจะเสียความรู้สึกเพราะอะไร เพราะว่าทั้งหมดมันมีอยู่19เม็ดเป็นทองแดงนะ เพื่อสวมมงกุฎลงไป ในยอดพระเจดีย์เป็นทองแดงเป็นทองเป็นโลหะเลย19เม็ด เราจะเคลือบแต่เพียง 3-4 ยอดข้างบนนั่นนะมันก็น้อยเดียวเอง ข้างล่างมันก็งอกมันเป็นทองแดงทองเหลืองมันก็งอกก้อยต้อยแล้วงั้นเถอะมันก็ไม่สง่างาม อันนี้พวกเรา เคลือบทองตั้งแต่ยอดจนถึงทั้งหมดเลยไปเห็นแล้วก็เหลืองอลามสวยงามโอ้ไปเห็นแล้วก็ เหมาะสมกับองค์หลวงตาที่หลวงตาช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์โลก หลวงตาหาทองคำเข้าคลังหลวงให้กับประเทศชาติไทยของเรานะ ถึง13ตันทองคำ13ตันกว่าแล้วก็เงิน10ล้านกว่าดอลลาร์ เพราะนั้นเราก็ได้ผู้บูชาพระคุณหลวงตา คนละมากคนละน้อยทองคำทั้งหมดที่บนยอดพระเจดีย์ คณะกรรมการได้ดูได้ตรวจดูแล้วว่าเงินทองคำที่เคลือบยอดพระเจดีย์อยู่ยอดพระเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย224 กิโลนะลูกหลานนะ224 กิโลก็28นะ28หรือ24หลวงพ่อก็จำไม่คาดเคลื่อนนิดหน่อย ไม่เป็นไรแล้วนะไปดูตัวเลขเองก็ได้นะ นี่แหละ เหลืองอลามก็เป็นนี่แหละ ศรัทธาญาติโยมทองของศรัทธาญาติโยมที่ถวายหลวงพ่อน่ะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆจนได้ทอง200กว่ากิโลนะ ผลในสุดก็มาเคลือบมา หล่อยอดฉัตรสูงสุดแล้วก็มาเคลือบ ยอดฉัตรเจดีย์ของหลวงตากระเหลืองอลามอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนะ เอาตอนนี้ไปหลวงพ่อจะทอด ชักผ้าบังสุกุลแล้วนะทีนี้นะปนมมือนะทีนี้นะ อุทิศส่วนกุศลนะลูกหลานทุกคนนะ อนิจจาวัตสังขาราอุปาดาวายธัมมิโนอุปชิตวานิรุสันติ เตสังวูปสโมสุโคสัมเบสตามรันติจะ มะริงสู้จะมริสเลตะเทวหังวริสามิ นัตถิเมเอตสังสโย รับพรกับอุทิศส่วนกุศล อุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณของพวกเราพวกเรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ก่อนที่เราจะทำบุญณสถานที่ใดทุกครั้งเราก็ให้อุทิศส่วนกุศล ต่อดวงวิญญาณ ผู้มีอุปการะคุณสำหรับพวกเราทุกท่านอันที่ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร เป็นภาษาบาลีนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถา
ติโย วิวัญชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีติ ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสิ ลิสนิจจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อายุโดภระโดทีโร
วันนาโดปฏิภาณโด โส คัสสดาตาเมธาวิ สุขังโสอธิกัจจติ อายุนัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด
ดีขายุยาสวะโหติ ยาทายาโทปปัสสติติภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัมบาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา